ข้อเสียของการกินกล้วยที่คน 95% ยังไม่รู้ หลายคนบอกว่ากล้วยเนี่ยมันเป็นอาหารที่ดี ใช่ มันคืออาหารที่สุดยอดมากๆ แต่อย่างแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือ 1. เวลาที่เราทานกล้วยสุกเนี่ยมักจะมีน้ำตาลมากกว่ากล้วยดิบ คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าในกล้วยเนี่ยมันมีแป้งอยู่ในนั้นด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานกล้วยที่มีความหวานมากๆเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราได้รับน้ำตาลในปริมาณที่สูง ดังนั้นให้ระวังในใครก็ตามที่เป็นโรคเบาหวานต้องควบคุมน้ำตาล ข้อ 2 กล้วยมีโพแทสเซียมที่สูง ในคนปกติคุณสามารถทานกล้วยวันละ 1-2 ลูกได้เลยไม่เป็นไร เพราะถ้ามีเกลือโพแทสเซียมเกินเนี่ยร่างกายของคุณก็จะขับออก แต่ถ้าใครก็ตามที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง หรือเป็นไตเสื่อมระยะที่ 4 หมอเฟิร์นจะแนะนำให้คุณควบคุมการทานกล้วยแค่วันละ 1 ลูกก็พอแล้ว ดังนั้นจะทานกล้วยให้ระวังนิดนึง กล้วยมีประโยชน์ แต่ถ้าทานเยอะๆก็อาจจะส่งผลเสียกับคนบางกลุ่มก็ได้ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรัก